ตั้งใจว่าเราจะทำ Digital Wallet เฟสสามเนี่ยนะคะให้เป็นรูปแบบของดิจิทัลจริงๆเลย นั่นคือเหตุผลแรกที่จะทำเนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าใกล้กับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีตอบแล้วค่ะคุณผู้ชม โอกาสไทยกับท่านนายกรัฐมนตรีเยียวยาช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจด้านใดบ้าง นายกรัฐมนตรีพบพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศนะคะ ผ่านรายการโอกาสไทยกับนายกรัฐมนตรีติดตามกันเลยค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนค่ะเดือนนี้จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของ Digital Wallet ทำไมถึงต้องเลื่อนเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำ Digital Wallet เฟสสามเนี่ยนะคะให้เป็นรูปแบบของดิจิทัลจริงๆเลยนั่นคือเหตุผลแรกที่จะทำเนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าใกล้กับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของ tariff นะคะกำแพงภาษีสหรัฐยังไม่มีเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็มีการท้วงติงอย่างชัดเจนนะคะมาจากทางสภาพัฒน์แล้วก็จากธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นคอมเมนต์ที่เราก็ต้องรับฟังแน่นอนว่า feedback จากประชาชนด้วย feedback จากฝ่ายค้านด้วย feedback จากทุกๆคนนะคะก็ต้องเอาความเห็นทุกคนมารวมกันแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลบริหารจัดการซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราทำเรื่องนี้มาก็เป็นงบตั้งแต่วางตั้งแต่ปีที่แล้วละเพื่อมาเข้างบในปีนี้นะคะงบนี้เนี่ยจะหมดภายในเดือนกันยานี้ก็สามสิบกันยาใช้งบนี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยคิดว่าพอเรื่องที่จะมีงบก้อนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างซึ่งเราต้องถอยออกมาแล้วแล้วก็มองภาพรวมว่าเมื่อมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกเนี่ยเราต้องมองเป็นภาพของทั้งประเทศก่อนว่าอะไรล่ะที่ทำให้เงินก้อนนี้ช่วยคนทั้งประเทศได้ดีที่สุดเราก็เลยเลื่อนเฟสสามไปถามว่าพูดมาเลยนายกจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกพูดไม่ได้ค่ะถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้น เหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้อยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนแล้วสิ่งที่เลื่อนวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนว่าเงินก้อนนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะคะ ก็เอาไปทำอะไร เราก็จะทำในเรื่องอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของน้ำค่ะภาพใหญ่ในเรื่องของน้ำเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆคนในประเทศ อย่างที่เราเจอกันมาแน่ๆเลยนะคะเรื่องแรกน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมเนี่ยลำบากทุกจังหวัดนะคะกรุงเทพเองก็โดนน้ำท่วมไปด้วยนะคะมากน้อยแล้วแต่ปีสลับกันไปนะคะฝนตกมาบางทีเราก็ต้องดูว่าน้ำปล่อยไปทางไหนจังหวัดนี้โดนสักพักอีกจังหวัดหนึ่งก็โดนต่อประเทศเพื่อนบ้านกับเราโดนเราต้องคุยกันทุกระบบทุกรูปแบบทุกทุกภาคส่วนนะคะต้องต้องแก้ไขอย่างบูรณาการเท่านั้นปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราแล้วก็เป็นมานานแล้วนะคะซึ่งต้องใช้งบประมาณอย่างมากในการแก้ไข เงินส่วนหนึ่งในก้อนนี้เนี่ยเราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งลดลงอย่างที่ที่ฉันเคยได้พูดไปค่ะว่า ทราบค่ะว่าฝนมันมาทุกปีเราก็ห้ามไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ยทำอย่างไรให้ความเสียหายหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงทุกๆปี อันนี้คือเป้าหมายนะคะของรัฐบาลว่าทำยังไงให้มันลดลงทุกปี อีกอย่างก็คือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค อันนี้สำคัญมาก ถ้าวันนี้คนในเมืองดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าฉันไม่มีปัญหาเรื่องนี้ โอ้โห แต่มีอีกหลายพื้นที่ค่ะ ที่มีปัญหาในเรื่องนี้ยังไม่มีน้ำดื่มสะอาดใช้เลยนะคะ ที่จะบริโภคเข้าไปเนี่ย แล้วน้ำก็ยังเป็นต้นทางของทางเกษตรอีกด้วย ซึ่งเกษตรคือพื้นที่ส่วนใหญ่ ของประเทศที่ทำรายได้ให้เกษตรกร ให้ชาวนา ชาวไร่ชาวสวน ทุกๆคนเนี่ยสามารถมีผลิตภัณฑ์ส่งออกมีผลผลิตส่งออกให้กับประเทศได้ เป็นหาเงินเข้าประเทศได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราต้องใช้เงินก้อนนี้อีกส่วนหนึ่งเพื่อจะไปดูแลในเรื่องของน้ำ น้ำกินน้ำใช้น้ำท่วมน้ำแล้ง อุปโภคบริโภค และในเรื่องของน้ำ น้ำก็ต้องมีสำหรับน้ำเพื่ออุตสาหกรรมด้วยนะคะ ไม่ว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกเซมิคอนดักเตอร์มีอะไรต่างๆที่เข้ามาลงทุนกันมากมายเนี่ยน้ำก็จำเป็นอย่างยิ่ง เรื่องต่อมาที่ต้องใช้อีกสำคัญแน่นอน เรื่องของคมนาคม เส้นทางถนนต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทำให้การติดต่อ ของพี่น้องประชาชนเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น ทั้งในประเทศและเชื่อมระหว่างประเทศสำหรับการเดินทางใช่สำหรับการขนส่งซึ่งสำคัญมากๆนะคะ เพื่อที่ถ้าเราทำเรื่องนี้เนี่ยการขนส่งของเราจะสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าเรามองในภาพภาพหนึ่งว่าภาพของเกษตรกรที่จะต้องส่งของที่มีวันหมดอายุ ไปยังต่างประเทศ ไปยังจังหวัดอื่นๆนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบ และเราคิดว่ามันสามารถจัดการได้ในระยะสั้นนี้ ในเดือนกันยาเนี่ยเราสามารถเบิกงบเนี้ยไปใช้เพื่อแก้ปัญหาที่ค้างค้างอยู่และอย่างรวดเร็วและชัดเจน อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเห็นผลอย่างแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งท่องเที่ยวค่ะ การท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศ ซึ่ง จะพูดไม่ได้เลยว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะไม่ให้ท่องเที่ยวต้องให้ค่ะ ดิฉันมีโอกาสนะคะได้ไปเซี่ยงไฮ้นะคะก่อนได้รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะคะ ดิฉันแปลกใจมากเพราะว่าเราก็เคยได้ยินมาว่าเออประเทศนั้นประเทศนี้ห้องห้องโน้นห้องนั้น ดิฉันไปเซี่ยงไฮ้ล่าสุดมานะคะ ห้องน้ำทุกที่สะอาดมากนะคะสะอาดมากจริงๆตึกราบ้านช่องสะอาดมากโมเดิร์น เปลี่ยนไปหมดเลยไม่มีสภาพที่น่ากลัวไม่มีสภาพที่แบบสกปรกเข้าไม่ได้ ไม่มีเลยนะคะเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวอย่างดิฉันเนี่ยรู้สึก ว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยล่ะ ยังมีที่ตรงนั้นอีกเยอะมากน้อยแค่ไหน เงินส่วนนี้ค่ะจะไปช่วยในเรื่องนั้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมที่เป็นที่ชาวต่างชาติมาเห็นบ่อยๆแล้วเขาจะไปโฆษณาปากต่อปากให้เราได้อีกเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างมากเช่นกันซึ่งเงินก้อนนี้ สามารถเบิกแล้วก็ไปทำให้ตรงนั้นเปลี่ยนแปลงได้ อีกเรื่องคือเรื่องของความปลอดภัย เราจะทำในเรื่องของ ซี ซี ที วี ที่อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะเราจะได้ให้ต่างชาติเนี่ยเขาไว้ใจว่ามาประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครามเป็นอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆก็ต้องถูกดูแล ถูกมองเห็น และตำรวจก็เห็นอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองในภาพรวมว่า ก้อนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้เป็นรายบุคคลแล้ว ภาพรวมของประเทศจะได้อะไร และต้องได้จริงๆ ต้องเกิดขึ้นจริงๆค่ะ บางคนถามต่อว่า อ้าว เรื่องพื้นฐานพวกนี้ ถ้าไม่มีเงินที่ย้ายมาจาก Digital Wallet เนี่ยไม่ทำหรอ ทำค่ะ ยังทำอยู่เสมอ แต่ว่าเรื่องนี้ที่ได้มาเนี่ยเรารีบคิดเป็นแผนระยะสั้น ซึ่งดีเลย พอเราได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยเรามีแผนระยะกลางและระยะยาวต่ออยู่แล้ว แต่มันต้องใช้เวลานะในการที่จะเห็นที่เป็นรูปธรรม แต่ก้อนนี้ค่ะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมในระยะสั้นนี้เลย อันนี้คือคำตอบค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่คิดก่อนเราคิดค่ะ เราเรียงลำดับความสำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามา เราก็ต้องถอยว่าเรื่องไหนสำคัญ ต่อคนหมู่มากได้มากที่สุดก่อนเลย แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ องค์ประกอบเหล่านี้เป็นพื้นฐานของโครงสร้างทางสังคมทั้งสิ้น และก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยค่ะ และหัวข้อต่างๆที่ฉันได้กล่าวมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคมนาคมเป็นเรื่องทำเรื่องน้ำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย ก็ใช้ทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรคนทั้งนั้นก็จะเกิดการจ้างงานทั้งระบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นแผนต่อไปในระยะยาวนี่คือประโยชน์ที่จะได้จากการย้ายการเลื่อน Digital Wallet เฟสสามค่ะในเรื่องของงบประมาณหกสิบเก้านะคะเราก็ต้องปรับค่ะให้เข้ากับปีนี้ที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่อง tariff ก็ตามเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งในอนาคตอีกหลายเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นเราปรับให้เข้ากับสถานการณ์โลกสถานการณ์ของประเทศภูมิอากาศทุกสิ่งทุกอย่างค่ะปรับให้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีปัจจัยแทรกอะไรเราก็ต้องเตรียมพร้อมเสมอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็คิดว่าการที่เราทำในงบที่เราวางมาตั้งแต่แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมพอสมควรแล้วเราก็เปลี่ยนในเรื่องที่เราเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเรามีการเร่งการลงทุนของภาครัฐค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงบเนี่ยได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาเนี่ยเรามีการลงทุนของภาครัฐมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งเราก็สามารถพูดได้ว่าการลงทุนของภาครัฐประชาชนได้อะไรล่ะเราอัดเงินเข้าไปในระบบเข้าไปในเศรษฐกิจแล้วก็เกิดการจ้างงานพอเกิดการจ้างงานก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนว่าเราก็ขอความร่วมมือจากเอกชนเช่นกันนะคะว่าให้ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการเพราะว่าสถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจทุกๆอย่างเนี่ย ยากทุกประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องร่วมมือกันจริงๆอย่างการที่ดิฉันได้ไปต่างประเทศเนี่ยได้พบกับผู้นำประเทศต่างๆมากมายนะคะก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะว่าแต่ละประเทศเจอกับอะไรบ้างปัญหาเรื่องอะไรบ้างปัญหาขนส่งปัญหา พืชผลการผลิตปัญหาเศรษฐกิจทั้งหลายที่เจอเนี่ยมันก็ทำให้เราทุกๆประเทศพร้อมนะคะที่จะร่วมมือกันไปเพื่อจะก้าวข้ามผ่านค่ะวิกฤตเศรษฐกิจที่ทั้งโลกกำลังเจออยู่ทุกวันนี้ค่ะเรื่องต่อไปค่ะแฟนๆ เอฟ วัน รอฟังอยู่หรือเปล่าคะเรื่องนี้เนี่ยไปดิฉันเองเนี่ยก็เป็นครั้งที่สองค่ะที่ได้มีโอกาสไปดู เอฟ วัน นะคะครั้งแรกเคยไปดูที่สิงคโปร์แต่ว่านานมากแล้วค่ะแล้วก็พอเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้ศึกษาว่า จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างนะคะกับประเทศไทยการทำ เอฟ วัน เนี่ยคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันคือหนึ่งใน man-made destination นะคะเป็นเรื่องของ tourist ว่าเรามี sand sun sea มีทะเลมีอะไรที่เป็นของธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่เราไม่มี man-made destination ให้คนต่างชาติรู้สึกว่ามาเพื่อทำสิ่งนี้อย่างตัวที่ตัวที่เขาใช้พวกพวก stand นั่งพวกอะไรเขาพับมาเลยนะคะพับมาจากประเทศอื่นๆแล้วก็มากางในประเทศนั้นมีการตั้งของกล้องสื่อเนี่ยเขาตั้งกันจริงจังกลางน้ำจอใหญ่เพราะต้องเห็นทุกสามร้อยหกสิบองศา คือการจัดตั้งการติดตั้งเนี่ยมันมัน Amazing มากค่ะท่านผู้ชมคือเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศเราอ่ะ มันจะพัฒนา perception พัฒนามุมมองหรือพัฒนา skill ของคนไทยไปอีกก้าวกระโดดเลยแค่มีงานนี้มาจัดอะค่ะที่ฉันมองเห็นเป็นภาพเลยว่าโอ้โหถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยไปคุยกับเขาด้วยนะคะว่าอ๋อ you ยกทีมของ you เนี่ยไปทุกประเทศเนี่ยแล้วคนไทยจะได้มีโอกาสเข้าไปช่วยใน เอฟ วัน บ้างไหมในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของเอ่อการทำงานในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมายเขาบอกว่ามีแน่นอนเพราะทุกที่เขาก็ต้องใช้คน local เช่นกันเขาไม่สามารถแบกทุกคนไปทั่วโลกได้ใช่ไหมคะการจ้างงานก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวอาจจะเพิ่มโอกาสให้คนไทยที่ว่าไปสมัครงานกับเขาเลยก็ได้หรือ แค่งานช่วงสั้นๆนั้นก็ได้แล้วก็แน่นอนว่ามันจะเป็น destination ใหม่ๆที่ใครที่ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยก็อยากจะมาค่ะเพราะว่า เอฟ วัน เนี่ยมีคนดูทั่วโลกเนี่ยเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆจริงแล้วเนี่ย Formula วันนี่คือตัว top นะที่เขาเขาแข่งรถกันจริงๆแล้วมี Formula ทู Formula ทรี ด้วยนะคะก็คือเป็นค่อยๆค่อยๆเริ่มแต่มือสมัครเล่นแรกๆขึ้นไปเนี่ยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆวันที่ไปที่โมนาโคเนี่ยมีโอกาสเจอน้องคนไทยนะคะซึ่งตอนนี้เป็นนักแข่งอยู่ที่ Formula ทรี เขาก็พูดเลยว่าความใฝ่ฝันของเขาอะเขาก็อยากสุดท้ายอยากไปเป็นนักแข่งของ Formula วัน นี่แหละค่ะมันก็จะเป็นการสามารถ สร้างความหวังนะคะให้เด็กไทยได้ได้รู้สึกว่าการแข่งรถเนี่ยมันไม่ไกลเกินไปสำหรับเขาแล้วก็ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปลองนั่งรถดูนะคะของคุณอเล็กซ์ซึ่งเขาก็ภูมิใจเขาก็ติดธงไทยว่าเขาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นคนไทยมีเชื้อสายไทยนะก็รู้สึกว่าน้องเป็นเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเหมือนคนไทยเลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดภาษาไทยแต่ว่าน่ารักมากๆนะคะก็ให้ดิฉันไปดูรถของเขาค่ะแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะเขาสูงมากแล้วก็รถเนี่ยปรับตามความยาวของของคนแข่งนะคะดิฉันก็เข้าไปก็ ไม่ถึงนะคะขาไม่ถึงที่เหยียบนะคะมันมันไกลมากแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันใช้ความสามารถแค่ไหนเนี่ยที่ จอในรถอะค่ะแคบแค่เนี้ยแล้วเห็นกั้นอย่างเงี้ยเขาขับได้ยังไงในความเร็วขนาดนั้นนะคะรู้สึกว่าเก่งมากแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนอย่างมากใช้ความอดทนอย่างมากแล้วการสร้าง เอฟ วัน เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนที่มีความชอบในเรื่องนี้นะคะเข้ามารวมตัวกันแล้วการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นอย่างไร แค่หนึ่งวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อจะ ดู เอฟ วัน เนี่ยค่ะหนึ่งแสนคน สามวันประมาณ สามแสนคนโรงแรมบุ๊กเต็มแน่นอนร้านอาหารเต็มแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรถไฟฟ้าแท็กซี่ทุกอย่างเต็มทุกช่องทางแน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่กรุงเทพเขาก็มีจังหวัดข้างๆอีกที่อยากไปหรือว่า International Airport ของเราทุกที่มันเป็นโอกาสที่เพิ่มขึ้นทั้งประเทศจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่าแค่คนจะเข้ามาดูเนี่ยแสนคนต่อวันนะคะแล้วการแข่งขันหรือการเตรียมเนี่ยมันมีสามวันแต่อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เนี่ยคนก็จะเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาเตรียมตัวเขาไม่ได้มาวันแค่สามวันนี้แน่นอนเขาต้องมาก่อนล่วงหน้ายิ่งทีมงานที่บอกว่าเมื่อกี้ทำอยู่ สองสาม อาทิตย์เขาก็ต้องมาก่อนล่วงหน้าอีกอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิด High Season อีกช่วงหนึ่งเลยเขาเรียกว่าเป็นความหวังนะคะตอนนี้มี ยี่สิบสี่ ประเทศเท่านั้นนะคะที่จัดงานของ เอฟ วัน แล้วในเอเชียของเราเนี่ยมีแค่ สามสี่ ประเทศเท่านั้นเองนะคะแล้วเราจะเป็นหนึ่งในนั้น เปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่จะเป็นหนึ่งในนั้นอันนี้ก็รอจริงๆค่ะก็อยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักกีฬา
คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ